สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านมาร์ค รูสเตอร์อดีตนายกรัฐมนตรีของเนเธอร์แลนด์ปัจจุบันนั้นก็เป็นเลขาธิการคนใหม่ที่เพิ่งเข้ารับตำแหน่งขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่าเลขานาโต้นะครับซึ่งเขาเองก็มีการสนับสนุนแนวคิดอนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธของตะวันตกที่จัดหาให้โจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียมาร์ค รูสเตอร์แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะครับระหว่างการแถลงข่าวตามหลังพิธีถ่ายโอนอำนาจจากเยนส์ สโตลเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้คนก่อนโดยเลขาธิการนาโต้คนใหม่สนับสนุนแนวคิดไฟเขียวให้ยูเครนทำอะไรก็ได้ตามแต่เห็นสมควรอ้างว่ามันอยู่ในขอบเขตสิทธิ์ของยูเครนที่จะทำเช่นนั้นเรารู้กฎหมายระหว่างประเทศและตามกฎหมายระหว่างประเทศสิทธินี้ไม่ได้จบลงที่แนวชายแดนดังนั้นมันจึงหมายความว่ายูเครนมีสิทธิป้องกันตนเองด้วยวิถีทางต่างๆในนั้นรวมถึงเป็นไปได้ที่พวกเขาจะโจมตีเป้าหมายโดยชอบธรรมในดินแดนของผู้รุกราน อย่างไรก็ตามเลขาธิการคนใหม่ของนาโต้โยนความรับผิดชอบออกจากกลุ่มพันธมิตรทหารแห่งนี้ไปยังรัฐสมาชิกแต่ละชาตินะครับโดยเน้นย้ำว่าท้ายที่สุดแล้วมันขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศในการวางกรอบกฎเกณฑ์ต่างๆสำหรับยูเครนในเรื่องของการใช้อาวุธที่พวกเขาจัดหาให้ความเห็นของมาร์ค รูตเตอร์มีขึ้นท่ามกลางประเด็นถกเถียงในตะวันตกที่ควรอนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธที่ได้รับจากบรรดาผู้สนับสนุนโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียหรือไม่ที่ได้รับการรับรองจากนานาชาติซึ่งจนถึงตอนนี้ยังไม่มีความเห็นเป็นเอกฉันท์ในประเด็นดังกล่าวถ้อยแถลงของมาร์ค รูตเตอร์เจอกับปฏิกิริยาตอบสนองในแง่ลบจากรัสเซียในนั้นรวมถึงลีโอนิด สลุสกี้หัวหน้าพรรค LDPR พรรคฝ่ายชาตินิยมขวาที่บอกว่าความเห็นนี้เป็นการส่งสารอย่างชัดเจนในการเปลี่ยนตัวผู้นำของนาโต้จะไม่นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงใดๆในท่าทีก้าวร้าวของพวกเขาปัจจุบันนั้นรัสเซียอยู่ในกระบวนการปรับแก้หลักการการใช้อาวุธนิวเคลียร์โดยการแก้ไขครั้งนี้มีเจตนารับมือกับภัยท้าทายต่างๆที่ประเทศต้องเผชิญภายใต้ข้อเสนอแก้ไขหลักการรัสเซียนั้นจะอนุญาตให้ใช้งานอาวุธนิวเคลียร์ในการป้องปรามในกรณีที่ถูกโจมตีด้วยอาวุธทั่วไปจากประเทศหนึ่งที่ไม่ใช่มหาอำนาจนิวเคลียร์แต่ได้รับการสนับสนุนจากมหาอำนาจนิวเคลียร์ท่าทีของเลขาธิการนาโต้คนใหม่นั้นมีขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีนักสำหรับยูเครนพวกเขากำลังถูกรัสเซียไล่ต้อนหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆโดยก่อนหน้านี้กองทัพยูเครนนั้นเปิดเผยว่าพวกเขาถอนกำลังออกจากเมืองวูเลดาทางภาคตะวันออกความเคลื่อนไหวที่กลายเป็นหนึ่งในการรุกคืบทางดินแดนครั้งสำคัญที่สุดของรัสเซียในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาการสูญเสียเมืองที่เป็นเหมืองถ่านหินแห่งนี้ก่อคำถามรอบใหม่แก่ฐานที่มั่นในการป้องกันตนเองของยูเครนตามแนวชายแดนทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศในขณะที่กองกำลังรัสเซียรุกคืบอย่างต่อเนื่องก่อนเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวเมืองวูเลดานั้นมีประชากรราว 14,000 คนก่อนถูกรัสเซียเปิดปฏิบัติการทางทหารตั้งอยู่ห่างจากเมืองโดเนตไปทางตะวันตกเฉียงใต้ 50 กิโลเมตรขณะที่เมืองแห่งนี้เป็นเมืองเอกของแคว้นชื่อเดียวกันก็คือแคว้นวูเลดาซึ่งรัสเซียกล่าวอ้างว่าผนวกเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนเรียบร้อยแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ